ครับ ผมเด็กชายอัมรินทร์ ฉุยฉายอยู่ชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับสี่เลขที่สิบหกวันนี้จะมาทำการทดลองการตกผลึกของสารส้ม อุปกรณ์มีดังนี้ หนึ่ง สารส้ม สอง ตัวล่อ การตกผลึกสารส้ม สาม หม้อ สี่ สีผสมอาหาร ขั้นตอนการทดลองมีดังนี้ ขั้นตอนที่หนึ่ง ใส่น้ำให้พอดีกับขนาดแก้ว จากนั้นนำไปต้มรอให้เดือด เมื่อน้ำเดือดแล้ว ให้นำสารส้มลงไปต้มให้ละลาย แล้วคน สารส้มละลายแล้ว ให้นำสารส้มไปพักให้เย็น เพื่อทำการทดลองขั้นต่อไป ใส่สีผสมอาหารลงไป เพื่อให้มีความสวยงาม ใส่ไม่ต้องเยอะนะครับ ใส่พอดี นำสารส้มเทลงไปในแก้วนะครับ ใส่ไม่ต้องเยอะนะพอดีพอดี จากนั้นนะครับ เราจะนำจากนั้นนะครับ เราจะนำตัวล่อวางลงไปนะครับ แล้วรอดูผลกันครับหนึ่งวันนะทิ้งไว้หนึ่งวัน แล้วมาดูกันต่อ หลังจากผ่านไปหนึ่งวัน นี่คือผลลัพธ์ที่ได้ครับ สวยงามมากครับ ขอจบการทดลองเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ